นะครับ เปิดกล้องชวนคุยคนดูนะครับฮาวฟู อ่ะ วันนี้เรามีเรื่องมาคุยกันแค่เรื่องเดียวนะครับ อ่ะซึ่งเรื่องที่เราจะมาคุยกันนะครับผม มันก็คือเรื่องไฟนั่นเองฮะ อันนี้ไฟอันที่สองผมนะ อันนี้สว่างสุดเลย อ่ะแล้วไฟอันที่หนึ่งของผมนะฮะอันนี้สว่างอยู่แล้ว เนี่ย ใครไลฟ์ TikTok เคยใช้แน่นอน แหมแล้วมีไฟทำเองกับไฟสำเร็จรูปนะฮะบอกอย่างหนึ่งฮะ ภูมิใจมากมันภูมิใจอ่ะ อยากจะบอกว่ามันโคตรภูมิใจ คือแบบ เปิดสองดวงนะฮะ อ่ะแล้วก็มันจะมีดวงข้างบนด้วยฮะเป็น LED ฮะซื้อมาจาก Mr. DIY ฮะ ก็ไม่แพงมากนะฮะเรื่องไฟ ทำไมเราถึงมาคุยเรื่องไฟ เพราะว่าวันนี้ ขี้เกียจอัดฮะ วันนี้อยากเล่นอ่ะ อัปเดตนะฮะ ขอต่อเรื่องที่สองหน่อยฮะ กับซีรีส์สตูดิโอนะฮะถามว่าเมื่อไหร่ อ่ะ คือคลิปที่แล้วเราก็ไปเปิดบ้านใหม่กันแล้วใช่ป่ะ รอบนี้เราเปิดบ้านใหม่กันอีก อยากจะบอกฮะตัวคนละตัวเกมกัน บอกอย่างหนึ่งฮะ ดูแต่นี้ไม่มีบ้านฮะ คือมันแค่เราต้องเดินทางไกลนิดหน่อยนะฮะเราจะจินตนาการฮะ บอกอย่างหนึ่งฮะ ผมโม้เอาฮะแบบ มีบทเลยอยู่ในโน้ตแพ็กนะฮะแต่ขี้เกียจย่อหน้าต่างนะฮะ ทีแรกคลิปนี้ก็จะแบบเปิดเพจเลยนะแต่แบบ นะฮะ ย้ำใหม่นะย้ำใหม่ อ่ะ ต่อให้ยาวๆเลย ถามว่า นี่ ปกติคุณไม่เคยเห็นผมเปิดม่านเลยว่ะ ทีนี้มันหนาวฮะมันหนาวนะ นี่คุณรู้ที่โต๊ะทำงานผม นี่เก้าอี้ทำงานนะฮะ ใครบอกเก้าอี้ ตบปากตัวเองหนูนี้เลย อ่ะ คุณรู้ป่ะคนต่อวงจรยุคใหม่เขาชอบทำอะไรกันรู้ป่ะ นี่ฮะเอาขั้วบวกขั้วลบเจอกันนะแล้วก็ อุ๊ย เก็บไม่มือกู ในกล้องอาจจะไม่เห็นควันนะฮะแต่ของจริงโคตรชัดนะฮะ บางคนบอกพี่จะมองแบบนี้ไปทำเพื่ออะไรครับ ไม่รู้แหละพี่อยากมอง อ้าวพี่อยากมองสาว แบบลับๆตา พี่บอกพี่ไม่ต้องมาหาเรื่องความรักเลยพี่ เพราะยังไงมันก็เป็นได้แค่เพื่อน คำผมบาดใจกางเกงในบาดตูดนะฮะ ให้มันเสียภัยไฟเราสองแบบ ดูดีมีออร่านะฮะ อ่ะใส่สีออกส้มๆนะฮะ ยกเว้นไฟนี้ถ้ามันปรับไม่ได้ฮะ ยกให้ อ่ะ ออกเหลืองนะฮะ UV ส่วนนี้ก็ที่เราใช้มันเกือบทุกคลิปอะไรฮะ ถามว่าทำไมถึงพูดเกือบทุกคลิปที่เปิด เกือบทุกคลิปที่เปิดเว็บแคมนะฮะซึ่งเว็บแคมผมก็คือโทรศัพท์นั่นเองฮะ อ้าวพี่ถ้าไม่ใช้โทรศัพท์แล้วพี่จะใช้กล้องอะไรล่ะ เออว่ะ กล้องแล้วก็ไม่มี <laughs> รู้แหละยูทูบเบอร์คนจน อ่ะ เรื่องไฟเรื่องนึงฮะ คือ ปลั๊กไฟฮะ คือบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นสามตาทั้งบ้านน่ะ เกิดทั้งบ้านนะฮะ มี2-3 จุดนะฮะที่มันไม่ได้เป็นสามตานะฮะ แบบน้อยมากแกเป็น safety นะฮะ ก็นะฮะแนะนำให้ทุกบ้านมีฮะ ไหน คนดูลองยอมรับมาว่าเคยหัก หัวกราวทิ้งไหม กราวอะ แบบ เอ้ยปลั๊กไฟมันสองตา แต่เราใช้ปลั๊กสองตาแต่ ไออุปกรณ์นั้นมันเป็นปลั๊กสามตาคุณจะทำยังไงหนึ่ง คุณหักหัวทิ้ง กับสอง คุณไปหาปลั๊กสามตามาติดใหม่คุณจะเลือกอะไรรู้แหละปลั๊กสามตามันกินเนื้อที่ คือถ้าคุณไม่ซื้ออ่ะ ชีวิตคุณอาจ drop นะฮะ อ่ะ บอกอย่างหนึ่งฮะ ไม่ค่อยกล้าทับคีย์บอร์ดเลย อันเนี้ย มันผมแพ้บลูทูธไปแล้วฮะ ชาร์จค้างไว้ฮะ เผื่อใครขัดใจนะ คนบ้าเลยขัดใจคีย์บอร์ด เอ้ย ต้องส่งแบบนี้สิ ดูดีมีออร่า อยากรู้เว้ย ถ้าจูนไฟ ขาดเป็นยังไง แหม เห็นไหม อุ้ย เอานิ้วจิ้มเข้าไปในไฟนะฮะ ร้อนนะฮะ ฮอต โอ้โห คุณดูว่าเตาไฟฟ้า แป๊บนึงมันร้อนพัก แล้วผมก็จะไปจิ้มให้ทิชชู่มันขาดเพื่อจะไปเช็คความร้อนทำแมวอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ไว้ใช้ตอนดูหนัง นี่ฮะ อันเก่า อ่ะ นี่คือห้องเดียวในบ้านที่มีถังขยะส่วนตัว เนี่ยฮะ จะไปดู นี่ฮะ ทำไมผมถึงใส่ทิชชู่นะฮะ ไม่งั้นมันจะสว่าง จ้าฮะ อ่ะ สำหรับบ้านใครที่มีไฟฉายนะฮะ และไม่มีงบซื้อ อุ้ยโดนไฟ ไม่มีงบซื้อไฟสตูดิโอไฟไลท์ติ๊กต็อกนะฮะ แนะนำนะ แนะนำ อันดับแรกถอดกระจกออกมาก่อน มันอาจจะไม่ทิชชู่นะฮะ อ่ะ ใส่ทิชชู่ลงไปนะฮะ ยางนะฮะ เอายางแบบถุงมัดแกง ยางมัดแกงนะ ที่แม่ค้าเราจะ รัดแน่นๆนะ แล้วเราก็จะดึงไม่ออกนะ รู้นะ ทุกคนเป็นนะ แม่ค้ามัดยางให้แน่นเกินนะฮะ แม่ค้ากบหกไง แต่แบบ โอ้ยลูกค้าแบบ โอ้ยกูต้องลำบาก ลำบากอีกแล้ว กูลำบากตอนหาเงินแล้วกูต้องลำบากมาเปิดอีกเหรอ อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วทุกรอบนะฮะ สิ่งที่แบบ ผมกลัวมากที่สุดคือการตัดขอบฮะ เนี่ยนี้เพิ่ง ต่อเสร็จเมื่อวาน ก็คือแบตมัน ตอนที่ทดลอง overheat ให้ดูเมื่อกี้แหละ แป๊บหนึ่งเราจะพักไฟแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ไฟติดก่อนแป๊บหนึ่ง อย่า overheat นะ ถ้าเกิดไฟมันเกิดไหม้ขึ้นมา อันนี้คือสายที่เอาไปเสียบมันนะ พอเราเสียบเสร็จแล้วมันก็จะแบบ เหมือนไฟไลท์ TikTok อะ ไฟไลท์ TikTok นะ แอปดำ ไฟไลท์ TikTok หายร้อนละ เปิด อันที่จริงก็เปิดตั้งนานแล้วแหละ มันมีสวิตช์นะฮะ เมื่อกี้ความแรงสูงสุดฮะ ตอนนี้ผิวผมก็แบบดำๆอยู่ใช่ป่ะฮะ หน้าขาวขึ้นมาทันที แบบ ไฟไง อ่ะ สปอยนะฮะ กับไอสตูดิโอ ซีรีส์สตูดิโอฮะ คือ พื้นโคตรเหมือนเกม Five Nights at Freddy's ฮะ พื้นแบบ ลายตารางหมากรุกอะ เออแหละ ประมาณนั้นแหละตารางหมากรุก พูดแล้วโคตรเหนื่อยเลย กดไลค์กันบ้างนะ เพื่อเป็นกำลังใจ อ่ะ ก่อนจบคลิปฮะ อ่ะ หนม หนมนะ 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 เอาไหม หนมนะ 5 นาทีต่อมา แบบทำไมฉันได้ยินเสียงนี่ออกมาจากห้องน้ำ รู้น่ะคิดอะไร บาย กด spacebar ต้องหยุดสิ เอ้า หรือไม่ ชัด spacebar พังเนี่ย